ศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 ประจำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดชุดช่างซ่อมแซมบ้านให้กับผู้พิการ ตามโครงการกองทัพบกซ่อมบ้านทั่วไทยเทิดไท้องค์ราชันครับ ที่บ้านเลขที่ 41 หมู่ 6 บ้านวังรางใหญ่ ตำบลมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 ประจำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้จัดกำลังพลชุดช่างซ่อมแซมบ้านผู้พิการ ตามโครงการกองทัพบกซ่อมบ้านทั่วไทย เทิดไท้องค์ราชัน ให้กับนางบุญลับมณีทัศน์อายุ 49 ปี ซึ่งเป็นผู้พิการเดือดร้อนเรื่องที่พักอาศัยนะครับ โดยจัดหน่วยกำลังพลชุดช่างเข้าดำเนินการรื้อถอนโครงสร้างตัวบ้านที่ชำรุด ตั้งเสาแล้วก็มีการเปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนประตู และฉาบผนังตัวบ้านกำหนดแล้วเสร็จวันที่ 2 กันยายน 2565 โดยได้บูรณาการนะครับร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนิน ให้การสนับสนุนงบประมาณและก็ค่าวัสดุก่อสร้าง จากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการจังหวัดนครราชสีมา ทั้งนี้เพื่อให้ผู้พิการมีบ้านพักอาศัยที่มั่นคงแข็งแรง ช่วยยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้พิการได้มีความเป็นอยู่ที่ดีต่อไปครับ